โครงการพัฒนาทักษะการอ่านภาษาไทย โรงเรียนที่ตั้งในลักษณะพื้นที่พิเศษในถิ่นทุรกันดาร
Wow!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านห้วยไม้ซาง หนูชื่อแมรี่ หนูชื่อใบหม่อนค่ะ ผมชื่อเมซอนครับ หนูชื่อแอนจี้ค่ะ
โรงเรียนบ้านห้วยไม้ซาง ตั้งอยู่อำเภอแม่ละน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง โรงเรียนเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดการสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก การอ่านทำให้เกิดการพัฒนาทางด้านสติปัญญา ความรู้ ความสามารถ พฤติกรรมและค่านิยมต่างๆ ช่วยในการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดของชีวิต ปัจจุบันการอ่านหนังสือของคนไทยเป็นกิจกรรมที่ไม่แพร่หลาย นับตั้งแต่การขาดแคลนหนังสือและสื่อการจัดการเรียนการสอนที่ตรงกับความสนใจของผู้เรียน การขาดแรงจูงใจและแรงกระตุ้นให้เห็นความสำคัญของการอ่าน โรงเรียนบ้านห้วยไม้ซางตระหนักเห็นความสำคัญในการอ่าน จึงจัดทำโครงการขึ้นเพื่อเพิ่มศักยภาพของนักเรียนให้สามารถเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข กิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมจัดทำเล่มบัญชีคำพื้นฐาน
มออีมี มอไอไม้ ไม้เอกไม่ กออกกอโอก็ปอไอไป
บัญชีคำพื้นฐานช่วงชั้นที่หนึ่ง
กออาปลา ถูกก กออกบออกไม่เอกกกองอกกอนกรไม่ถูกก็
บัญชีคำพื้นฐานช่วงชั้นที่สอง
กระดาษสา กระตั้ว กระต่ายตึงตุง กระบาล กระบี่ กระบือ กระออม กราฟ กรีฑาทัพ
กระจก กระจายเสียง กระเซ็ง กระท่อม กระทาย กระทำคำกฎหมายตราสิน กระนั้น กระโบย กระบี่กระบอง กระปุก
เปิดเผย เปื้อน แปรง แปรรูป แปลกปลอม แปลงกาย แปละ โปรดเกล้ โปรดปราน โปรยปราย
กิจกรรมที่ สอง การผลิตสื่อส่งเสริมทักษะการอ่านของนักเรียน
ชอช้างชอช้างซอโซ่ซอโซ่ชอกระเชอชอกระเชอยอผู้หญิงยอผู้หญิงดอชาดา
คอควาย ต่อไปจี
ตออากาจออาจาดออาดาบออา
ตัวต่อไปคือสระ
อี
อ่านว่า
กออีกีจออีจีดออีดีคือสระอือกออือคือคออือคือ
อ่านสิ
น้องวุ้นเส้นชอบระบายสี
เอาโอเคเก่งมากคนต่อไป
น้องชายเล่นฟุตบอลเก่ง
โอเค ต่อไป
คุณแม่ชอบดื่มน้ำส้ม
แบบฝึกอ่านคำควบกล้ำแท้ พอรอ พรักพร้อม พรั่นพรึง พร้อมเพรียง พรวดพราด คราบเครียด พริ้มพราย พร่ำ
สวมหมวก กินหมาก เงินหมด สมหมาย เสื้อใหม่ สายหมอก ใบ
แดนไตร ตรึงตราง ตร ตรอมตรม ตระตราง
พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วนะหนึ่งสองสามไปเลย ปล่อยยิงฉุบเลยปล่อยยิงฉุบเลย ไปเลย
ส่วนวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝนตกหนักมากเลยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย。